มาต่อกันที่เรื่องของน้ำบาดาลกันบ้างนะครับนักวิชาการจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็พบว่าตั้งแต่ปี 2546 เป็นต้นมาระดับน้ำบาดาลในแอ่งน้ำเจ้าพระยาตอนล่างมีระดับที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 1-3 เมตรนะครับและก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอีก 20 ปีข้างหน้าก็ทำให้มีความกังวลใจนะครับว่าปัญหานี้จะกระทบกับโครงสร้างเสาเข็มของอาคารสูงที่ก่อสร้างในช่วงปี 2533 ถึง 2549 ครับ ระดับน้ำนะครับบาดาลในแอ่งเจ้าพระยาตอนล่างคือเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครและพระนครศรีอยุธยาอัตราเฉลี่ยของน้ำบาดาลที่เพิ่มขึ้นปีละ 1 เมตรส่งผลให้ปี 2540 พื้นที่เหล่านี้มีน้ำบาดาลสูงขึ้นที่ระดับ -28 เมตรปี 2552 ระดับน้ำเพิ่มขึ้นที่ -15 เมตรและปัจจุบันอยู่ที่ -13 เมตรนะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังบอกว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำบาดาลเพิ่มขึ้นเพราะมีพระราชบัญญัติน้ำบาดาลพุทธศักราช 2520 ที่กำหนดให้ลดและยกเลิกการใช้น้ำบาดาลใน 7 จังหวัดวิกฤตที่เกิดแผ่นดินทรุดเพราะว่าใช้น้ำบาดาลจนเกินสมดุลนะครับและอีกปัจจัยหนึ่งก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก สำหรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์กังวลว่าอาจจะกระทบกับอาคารที่มีความสูง 7 ชั้นขึ้นไปที่ก่อสร้างขึ้นในปี 2533 ถึง 2549 ซึ่งเป็นช่วงที่ระดับน้ำบาดาลอยู่ต่ำนะครับดินมีสภาพแข็งแต่ว่าในอีก 20 ปีข้างหน้าน้ำบาดาลที่เพิ่มขึ้นก็จะทำให้กำลังของดินนะครับลดลงรวมทั้งความสามารถในการแบกทานระบบฐานรากของอาคารก็จะลดลงไปด้วยครับสำหรับอาคารที่ก่อสร้างขึ้นในปี 2533 ถึง 2549 จึงเสี่ยงต่ออุบัติภัยต่างๆนะครับซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบความแข็งแรงและความปลอดภัยด้วยครับ
เมื่อดินเนี่ยเป็นตัวแบกทานระบบฐานรากของอาคาร เมื่อกำลังของดินต่ำลง ในขณะที่เราข้อมูลของดินตอนที่มันแข็งแรงอยู่แข็งแรงมากเนี่ยมาคำนวณใช่ไหมฮะ แต่เมื่อระดับน้ำบาดาลสูงขึ้น กำลังของดินต่ำลง จะทำให้ระบบฐานราก ที่ถ่ายน้ำหนักลงดินเนี่ยมันก็จะ ความสามารถของดินในการพยุงฐานรากไว้เนี่ยก็จะอ่อนตัวลงด้วย
อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาย้ำนะครับว่าการคืนกลับของระดับน้ำบาดาลในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นข้อมูลใหม่ที่กรมโยธาธิการและผังเมืองกรุงเทพมหานครวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลควรเร่งศึกษาผลกระทบอย่างจริงจังนะครับพร้อมออกข้อกำหนดและกฎเกณฑ์เพื่อให้ผู้ออกแบบและผู้ก่อสร้างอาคารเพิ่มความตระหนักและให้ความสำคัญกับระดับน้ำบาดาลเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นด้วยครับ สำหรับการตรวจสอบความเสี่ยงของฐานรากนะครับในเรื่องของอาคารสูงที่ก่อสร้างในช่วงปี 2533 ถึงปี 2549 ขณะนี้ยังไม่สามารถบอกได้นะครับว่าอยู่ในความรับผิดชอบของใคร แต่ว่าเบื้องต้นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาบอกว่าอาจจะต้องเป็นเจ้าของอาคารนะครับที่จะต้องมีการสำรวจหาระดับความปลอดภัยของฐานรากนะครับว่าจะต้องแก้ไขอย่างไรเพื่อให้อีกใน 20 ปีข้างหน้าอาคารเหล่านี้จะยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้นะครับแม้ว่าน้ำบาดาลนั้นจะเสมอกับพื้นดินนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องในอนาคตแต่ว่าจะต้องมีการศึกษาต่อไปนะครับคุณธีรเดชคุณพรวดี แต่ว่าเรื่องในอนาคตที่อยู่ไม่ไกลหลังจากนี้ก็คือเรื่องของเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักทั้งภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะจะตกหนักมากไหมคะหลายคนคงจะกลัวเพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อของฤดูพอดี
ครับ
ครับสำหรับบริเวณเนี่ยจะสังเกตว่าอย่างกรุงเทพมหานครเองเนี่ยอยู่ในแนวของร่องมรสุมซึ่งถ้าอยู่ในแนวนี้โอกาสที่จะมีฝนตกได้เรื่อยๆนะครับตลอดทั้งวันไม่จำกัดเวลานะครับเพราะนั้นก็จะมีโอกาสเจอฝนได้บ่อยขึ้นนะครับ
ฮะ